สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีครับตอนนี้เราก็เข้าสู่สิ้นเดือนกันยายนแล้วนะครับเราจะไปเดือนตุลาแล้วแล้วก็พฤศจิกาแล้วก็ธันวาอีกสามเดือนครับเราก็จะไปถึงปีใหม่แล้วครับเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเผื่อคุณผู้ชมท่านใดนะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วแบบเราวางแผนหรือว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำอะไรแต่ว่าเรายังไม่ทำรีบทำนะครับเพราะว่าเวลาเหลืออีกไม่เยอะครับคือสิ้นปีเนี้ยหรือว่าสามเดือนสุดท้ายเนี่ยเวลาผ่านไปแบบปึ๊บหมดนะครับก็รีบทำกันนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในตลาดรถยนต์ในบ้านเรานะครับหรือว่าในประเทศไทยนะครับก็ถือว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่พีคอยู่พอสมควรเลยคือรถใหม่ก็จะทยอยเปิดตัวมาและหลังจากเปิดตัวเราก็จะได้ไปทดลองขับกันเผื่อท่านใดกำลังสนใจก็สามารถติดตามกันได้นะครับหรือในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมท่านใดกำลังแบบอยากจะซื้อหรือว่ากำลังอาจจะรอก็ได้เนาะว่ารถใหม่อ่ะมันจะหยุดเมื่อไหร่คือให้แนะนำนะครับให้รอถึงประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคมโดยประมาณนะครับถ้าถึงเวลานั้นหรือว่าช่วงนั้นแล้วอ่ะก็คือรถใหม่ไม่มากก็น้อยคือจะเปิดครบหมดแล้วนะครับหายห่วงได้ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราจองคันนี้และอีกสักพักหนึ่งมันจะมีรถใหม่เปิดตัวมาไม่มีนะครับคือช่วงต้นเดือนธันวาคมนั่นเองก็คือจะเป็นช่วงเวลาที่จะ โอเคหรือว่าปังที่สุดนั่นเองครับในวันนี้นะครับในช่วงรถเขาเราขับเราก็มีรถใหม่มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอันนี้คือมาจากประเทศจีนกับตัว Great Wall Motor หรือว่าค่าย Great Wall Motor กับรุ่น Tank สามร้อย Hybrid ครับขอสปอยสั้นๆคันนี้ที่ผมได้เห็นนะในสตูดิโอนะคือแบบ สวยมากๆเลยครับแต่จะมีอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีแต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
กลุ่มอีซูซุในประเทศไทยนำโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด มอบเงินจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีม เพื่อสนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ เพื่อเปิดประสบการณ์กับคู่แข่งจากนานาประเทศ อาทิ สิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย ในรายการ ไอ บี เอ Boy South Asia นานเกียวเบสบอล ทัวร์นาเมนต์ สองพัน ยี่สิบสาม ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคุณวุฒิชัยอุดมกาญจนานันท์ นายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยเป็นผู้แทนรับมอบ ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา จังหวัดปทุมธานี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในโอกาสที่ทีมอีซูซุมาฝึกซ้อมให้กับนักเบสบอลทีมยุวชนชาติไทย วัยไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะ ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานว่า อีซูซุรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้กลับมาสนับสนุนทีมเบสบอลยุวชนชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ประเทศสิงคโปร์อีกในครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่ต้องงดไปในช่วงโควิดระบาดนะคะ
えーと、我々あのいすゞがですね、えーと、タイのこのリトルリーグのサポートを、えー、し始めてからですね、じゅうななねんかん、えー、が経ちました。えーと、この、この間、えーと、このチームをサポートさせていただいたことを大変嬉しく思っています。えーと、野球はですね、えー、日本やアメリカをはじめ、えーと、いくつかの国で非常に人気を博しているスポーツなんですけれども、えっと、特にですね、えっと、規律とですね、献身性、まあ、それとチームワーク、それと計画性といった面でですね、まあ、非常にあの、えー、人の成長にですね、役に立つ要素を持っております。えっと、ぜひですね、あの、タイの若い方たちにもですね、野球を通じて、まあ、そういったことを養っていただきたいと思っています。
ท่านประธานฮาตาตอบว่านะคะ อิซูซุรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาสนับสนุนทีมเบสบอลยุวชนชาติไทย ต่อเนื่องติด ปีนี้เป็นปีที่ สิบเจ็ด นะคะ หลังจากที่ต้องหยุดไปช่วงหนึ่งในระหว่างโควิด เบสบอลนั้นเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในประเทศญี่ปุ่น และในประเทศสหรัฐอเมริการวมทั้งอีกหลาย ๆ ประเทศด้วย วัตถุประสงค์ของกีฬานี้ก็คือให้เด็กฝึกรู้จักความมีวินัย ความสามัคคี แล้วก็การทำงานเป็นทีม รวมทั้งการวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ท่านประธานและกลุ่มอีซูซุหวังว่าจะทำให้เด็กไทยตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้ และเป็นประโยชน์กับพวกเขาเองในอนาคตค่ะ
คุณวัลลภ ตรีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดเผยถึง SUZUKI CARRY Pickup รถกระบะเพื่อการพาณิชย์อเนกประสงค์ สร้างยอดขายรวมในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมา มียอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คัน และมียอดขายรวมในประเทศไทยไปแล้วกว่า หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม คัน นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรก เพื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อยไทย ได้มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางอาชีพ ซูซูกิจึงได้ขยายแคมเปญพิเศษ สำหรับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของรถกระบะบรรทุกอเนกประสงค์ขนาดเล็กรุ่นนี้ ในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมด้วยข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นเพียงวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาท ระยะยาวถึง แปดสิบสี่ เดือน หรือเลือกรับข้อเสนอดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด จัดกิจกรรม เอ็ม จี สี่ Track Experience เปิดประสบการณ์ขับสนุกในสนามจริง ชวนลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถ New เอ็ม จี สี่ Electric สามารถร่วมรุ้นเป็นหนึ่งใน สี่สิบ คน ที่จะได้เปิดประสบการณ์การขับขี่รถไฟฟ้า เรียนรู้เทคนิคการขับขี่ New เอ็ม จี สี่ Electric ให้สนุกสนาน เร้าใจ ควบคู่ไปกับการเสริมทักษะการขับขี่อย่างปลอดภัย ในสถานการณ์ต่างๆ จากผู้เชี่ยวชาญระดับมืออาชีพแบบ Exclusive ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ ณ สนาม Impact Speed Park โดยสามารถร่วมสนุกได้ทาง Official Facebook Page เอ็ม จี Thailand ฟอร์ดประเทศไทยเอาใจลูกค้าแฟน Ford Mustang รถสปอร์ตยอดนิยมที่มีพลังดึงดูดและเสน่ห์เฉพาะตัว จัดแคมเปญสุดเร้าใจดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน และแพ็กเกจ Ford Premium Care นาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร มอบความมั่นใจตลอดการขับขี่ รวมถึงฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง เพื่อให้ลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของรถสปอร์ตระดับตำนานได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถพบกับโปรโมชั่นพิเศษนี้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้จำหน่าย Ford Mustang อย่างเป็นทางการ แปด แห่งทั่วประเทศ นิสสันประเทศไทยเชิญสื่อมวลชน ร่วมกิจกรรมการขับทดสอบ นิสสันเทอร่าสปอร์ตจากกรุงเทพสู่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะทางไปกลับรวม แปดร้อย กิโลเมตร บนถนนปกติทั้งทางเรียบที่ตรงยาวและคดเคี้ยว ไปจนถึงทางออฟโรดลุยทางฝุ่นที่ท้าทาย สำหรับนิสสันเทอร่าสปอร์ตมาพร้อมกับการตกแต่งโทนสีดำรอบคันทั้งภายในและภายนอก ล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว สีโครเมียม two-tone พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านแบบ D-shape หน้าจอกลางขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ไร้สาย และ Android Auto แท่นชาร์จไร้สาย รวมถึงช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี นอกจากนี้ยังมีหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้ว ให้ความบันเทิงที่ด้านหลัง พร้อมเครื่องเสียง Bose รอบคัน ลำโพง แปด ตำแหน่ง เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตร twin turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด นิสสันเทอร่าสปอร์ตมีราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท บริษัท อินเคป ประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายรถยนต์จากกัวและแลนด์โรเวอร์อย่างเป็นทางการ เปิดตัวรถยนต์ The New Range Rover เอส วี สุดยอดยนตรกรรมของตระกูล Range Rover โดยนำเสนอความประณีต ความหรูหรา และการปรับแต่งเฉพาะตัว ขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง Ingenium ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จ Petrol พี เอช อี วี ให้พละกำลังสูงสุด สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า ระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมกับระบบขับเคลื่อน Dynamic Response Pro รุ่นล่าสุด พร้อมให้เป็นเจ้าของในราคาเริ่มต้นที่ สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัด ประกาศความสำเร็จจากการส่งมอบเนต้าวีรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สไตล์ซิตี้คาร์ให้กับลูกค้าในประเทศไทยแล้วกว่า หนึ่งหมื่น คัน ในระยะเวลา สิบ เดือน และมียอดจดทะเบียนสูงเป็นอันดับสอง ครองส่วนแบ่งทางการตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเดินหน้าแผนงานอย่างเต็มที่ในทุกด้าน ทั้งด้านผลิตภัณฑ์ และการขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายให้ครอบคลุม และรองรับกับความต้องการของลูกค้า ตลอดจนสนับสนุนการสร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าของไทยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น คุณวันชัย ลีณวัฒนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท เอส เอ็ม Motor จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการศึกษาด้านอาชีวศึกษา กับวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ตามแนวนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เพื่อร่วมผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้เพิ่มพูนทักษะและศักยภาพให้กับนักศึกษาอาชีวะได้นำหลักสูตรที่ศึกษามาทำงานจริง ณ หอประชุมอารามเรืองทอง วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กันได้เลย หรือว่าถ้าอยากจะติดตามข่าวสารที่เป็นแบบกระชับกระชับ หรือว่าเป็นแบบสรุปนะครับ ก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของพ่อมดรถยนต์ หรือว่าถ้าอยากจะดูคลิปแบบรีวิว หรือว่าฟังเสียงของผมตอนรีวิวเลยเหมือนที่คุณผู้ชมจะได้ชมในช่วงรถเขาเราขับ ก็ไปที่ช่อง YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวพักโฆษณากันสักครู่ช่วงหน้าแท้งสามร้อย เอช อี วี รอคุณอยู่ครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
Mazda สองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
New Nissan Kicks e-Power เร่งแรง เร้าใจ มาพร้อม Wireless Charger มั่นใจโดยการรับประกันระบบ e-Power ห้า ปี และแบตเตอรี่ สิบ ปี New Nissan Kicks e-Power
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถเข่าเราขับอย่างที่บอกไว้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปดูกับตัวแท้งสามร้อย เอช อี วี หรือว่า Hybrid นั่นเองครับ คือคันนี้บอกเลยว่าถ้าเป็นแบบ first impression นะครับของผมนะถือว่าสวยมากๆเลย เป็นรถที่ถ้าเราเปรียบเทียบกับในตลาดบ้านเราอ่ะจะมีไม่ค่อยเยอะเลย และถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วรถที่เป็นทรงแบบนี้คือราคามันมักจะค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวแท้งสามร้อยเนี้ยคือราคาคือเขายังไม่ได้เปิดเผยนะ เขาจะเปิดเผยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ อันนั้นก็รอติดตามได้ แต่นอกจากตัวแท้งสามร้อยแล้ว แท้งห้าร้อย ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามสัปดาห์ที่แล้วเขาก็จะเปิดราคาในวันเดียวกันด้วยครับ คือแต่จากที่ทราบมาราคามันก็จะไม่ได้สูงเหมือนพวกนั้นอ่ะ มันจะอยู่ประมาณแบบล้านหกถึงล้านแปดโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนักในทรงแบบนี้ในออปชั่นแบบนี้คือถือว่าโอเคมากๆเลยครับ แต่คุณผู้ชมจะคิดว่าอย่างไรชอบไม่ชอบ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ห้า ข้อคิดก่อนตัดสินใจซื้อแท้งสามร้อย Hybrid มีอะไรบ้างไปดูกัน ข้อแรกคือความใหญ่และความสะดวกสบายของตัวแท้งสามร้อย Hybrid คันนี้ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าเป็นแบบ first impression ที่ผมได้เห็นรถคันนี้ก็คือเห็นครั้งแรกเลย และบอกเลยว่ารู้สึกประทับใจมากในเรื่องของดีไซน์ภายนอก คือรู้สึกว่ามันสวยจริงๆ มันเหมาะกับการลุยออฟโรดซึ่งนั่นก็คือจุดประสงค์ของเขาอยู่แล้ว และถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบคือมันจะทรงแบบคล้ายๆกับตัวจี๊ปเลย คือมันดูดุดันอยู่พอสมควรดูสปอร์ตอยู่พอสมควรเลย และในขณะเดียวกันภายในคือจะมีความพรีเมียมมีความหรูหราและแน่นอนก็คือในเรื่องของความสะดวกสบาย ถ้าคุณเห็นรถของตัว Great Wall Motor ในตัวก่อนๆที่ไม่ใช่ตัว Tank สามร้อย Hybrid เนี่ยคุณเปรียบเทียบภายในได้เลย นั่นคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็ได้ มันจะมีในเรื่องของความเป็นพรีเมียมมีความสะดวกสบายที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควร อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกัน คือข้างนอกดูเด่นดูดุดัน ภายในสะดวกสบายตอบโจทย์คนขับหรือว่าผู้โดยสารด้านหน้านั่นเอง ข้อที่ สอง ก็คือในเรื่องของออปชันและฟังก์ชันของตัวแท้งสามร้อย Hybrid คืออันนี้อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือตรงฝากระโปรงด้านหน้าอันนี้ คืออันนี้ผมได้ดึงรั้วปลดล็อกของฝากระโปรงแล้วนะครับ ซึ่งสวิตช์จะอยู่ข้างใต้พวงมาลัยฝั่งคนขับ เราดึงสองรอบแล้วมันก็จะมาแบบนี้ ซึ่งถ้าเราเปิดมาเนี่ย เนี่ยคือเราสามารถเปิดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ก้านหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลย อันนี้ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีมากๆเลยและถ้าเราพูดถึงไฟหน้า ไฟหน้าของตัวแท้งสามร้อย อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆ เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่าดีไซน์ของเขามันไม่เหมือนใคร ไฟหน้าไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี สามารถเปิดปิดแบบอัตโนมัติ แล้วก็ปรับสูงต่ำแบบอัตโนมัติอีกด้วย และคันนี้ก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วย อันนี้ถือว่าดีมากๆครับ และถ้าคุณดูตรงนี้ กล้องด้านหน้าตรงนี้ ถ้ารถมีกล้องด้านหน้าถือว่ามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอย่างแน่นอนเลยครับ แต่จุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือโดยปกติแล้วอะกล้องด้านหน้านะเขาจะไว้อยู่แบบตรงกลาง หรือว่าจะอยู่ตรงโลโก้ตรงเนี้ย แต่นี่คือจะอยู่ออกมาด้านข้างนิดนึง ถ้าเราหันเข้าไปที่ตัวรถอะมันจะออกมาทางซ้ายนิดนึงครับ กระจกด้านข้างก็เป็นดีไซน์ที่แตกต่างและมีเอกลักษณ์เช่นเดียวกัน อันนี้คือจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมตรงๆเลยนะ เออ คือมันจะเป็นแบบความรู้สึกนะ มันจะเป็นแบบแนวตั้งซะมากกว่าแนวนอน คือถ้าคุณเปรียบเทียบรถอะกระจกด้านข้างของเขา มันจะเป็นแบบแนวนอนหน่อยเนาะ แต่นี่คือเป็นแบบกล่องสี่เหลี่ยมเลย อ่า เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกัน ด้านข้างตรงนี้คือไฟเลี้ยวที่ผมเปิดทิ้งไว้ให้ดูนะว่าเป็นแบบไหน แล้วก็กล้องด้านข้างอยู่ตรงนี้ blind spot มีให้อยู่ตรงนี้ อ่า ผมบอกแล้วว่าออปชันของคันนี้มีครบแน่นอน แต่มีจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูครับ เพื่อเป็นข้อสังเกตละกันก็คือในเรื่องของวัสดุครับ วัสดุตรงกระจกด้านข้างเนี่ยคือมันจะเป็นแบบพลาสติกลองฟังเสียงดูนะ อ่า นะครับ เป็นข้อสังเกตกันชนด้านหน้ารวมถึงซุ้มล้อก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นคนละโทนนิดนึงหรือว่า texture มันจะแตกต่างกันนิดนึง คือตรงเนี้ยมันจะหนากว่าถ้าคุณเปรียบเทียบกับกระจกด้านข้าง และในขณะเดียวกันตรงที่จับประตูตรงเนี้ยก็เป็นเช่นเดียวกันเป็นแบบพลาสติกนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยก็ถือว่าหนักอยู่ อันนี้คือเป็นข้อสังเกตนะครับ แต่ยังไงก็ตามถ้าเรามาดูรถคันจริงก่อนอ่ะ มันก็จะทำให้เรามั่นใจในการเลือกซื้อรถที่ถูกใจเรามากที่สุดครับไฟท้ายก็เช่นเดียวกันเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน ถ้าเราสังเกตนะ คือมันจะเป็นแบบนี้ เป็นแนวตั้งเหมือนกับคล้ายๆกับกระจกด้านข้างเลยนะ เออ คือถือว่าสวยเหมือนกัน คือถ้าเราเปรียบเทียบมันก็จะคล้ายๆกับตัวแทงห้าร้อยแหละ อันนี้ผมเปิดไฟท้ายไว้อยู่นะ แต่เนี่ยคือจริงๆก็จะมีไฟเหมือนกัน แต่ผมเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้เพื่อให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ซึ่งก็ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร กล้องด้านหลังจะอยู่ตรงนี้ มียางอะไหล่ให้ชัดแจ๋วเลยนะ สองหกห้าทับหกห้า ขอบสิบเจ็ดนะฮะ นี่ ที่ปัดน้ำฝนก็มีให้นะครับ อ่า ที่ปัดน้ำฝนมีให้ มันก็จะปัดลงมา โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เวลาเราเปิด เรากดจากปุ่มนี้นะ เพื่อดึงออกมา ป้าบมันก็จะเป็นเหมือนแบบตู้เย็นเลยโดยประมาณแต่นี่ก็คือเป็นข้อสังเกตละกันคือสมมติถ้าเราจอดในห้างหรือว่าจอดในที่แบบอาจจะแคบๆหน่อยหรือว่าด้านหลังเป็นกำแพงพื้นที่ด้านท้ายมันอาจจะแบบไม่ได้มีให้เยอะมากเราอาจจะไม่สามารถเปิดได้นะเพราะว่านี้มันใช้สเปซค่อนข้างเยอะเลยคือถ้าเราสังเกตนี่มันเปิดแบบเก้าสิบองศาเลยนะอ่า เป็นข้อสังเกตและเวลาเราปิดนะครับอันนี้คือเราสามารถปิดได้ปกติเลยไม่ต้องรอให้มันดูดเพราะว่ามันไม่ดูดคือเราก็ปิดแบบปิดปกติเลยอย่างเงี้ยโดยประมาณเนี่ยถ้าเราใส่แรงขนาดเนี้ยมันยังไม่สนิทเลยเราก็ต้องกดอีกรอบนึงแล้วก็ ประมาณนี้คือใส่ไปเลยเพราะว่าถ้าเราแบบกลัวว่ามันจะพังหรือว่ามันจะอะไรนะแล้วเราแค่ปิดอย่างเงี้ย มันไม่ได้ดูดแล้วก็มันก็ไม่ได้ล็อกนะครับก็เพื่อความปลอดภัยเราก็จะต้องใส่แรงเพื่อปิดมันนิดหน่อยครับ
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
เปิดรับความสนุก กับทางเลือกที่หลากหลาย
Cause everybody loves you and everybody wants you to.
ออกไป ทำอย่างที่ใจ ต้องการ ให้ชีวิตไม่มีคำว่าเบื่อ
Come on a little closer, get closer to becoming you.
แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร Mazda สองใหม่ Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
New Nissan Kicks e-Power เร่งแรงเร้าใจ มาพร้อม Wireless Charger มั่นใจด้วยการรับประกันระบบ e-Power ห้า ปี และแบตเตอรี่ สิบ ปี New Nissan Kicks e-Power.
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
อันนี้ก็คือหน้าจอของตัวแท้งสามร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟังก์ชันการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง คือถ้าเราดูดีไซน์ตรงเนี้ย คือถือว่าสวยมากเลยนะ ผมว่ามันมีความเข้ม มีความพรีเมียม อันนี้คือเราจะเข้ามาดูตรงแอปพลิเคชันต่างๆ มี setting มี car อันนี้คือจะเป็นสองฟังก์ชันหลักแหละ ถ้าเราจะควบคุมพวกระบบต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกเบาะเป็นต้น setting ตรงนี้เราดูได้ครับ เชื่อมต่อต่างๆ แล้วก็ power อันนี้คือจะพวกสถานะแบตเตอรี่ อันนี้จะใช้ตอนที่เราขับรถเป็นหลัก แผนที่ ใช้เวลาโหลดนิดนึง แต่นี่ครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ Off road เหมือนกับตัวแท้งห้าร้อยเลย อ่ะ กลับมาตรงนี้ต่อ Apple CarPlay Android Auto สามารถเชื่อมต่อได้ สไลด์ต่อ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง วิธีการพับเบาะแถวที่สองถือว่าน่าสนใจอยู่นะ คือเราเริ่มจากเชือกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ คือเราดึงออกมาเลย คือเราก็ดึงเข้ามาอย่างนี้นะครับป้าบเนี่ยครับ มันก็จะปัดขึ้นมาเป็นแบบนี้โดยประมาณ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราดึงตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะดึง หรือว่าพับลงจากที่ดึงอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครับ มันจะเป็นที่กดอยู่ตรงนี้ ลงมา เนี่ยครับ และถ้าคุณสังเกตคือมันจะเรียบเลย อ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะพับอีกด้านหนึ่งให้ดูด้วยว่าเป็นยังไง คือแบบมันค่อนข้างเรียบเลย คือมันจะเหมาะสำหรับที่เราจะไปแบบแคมปิ้งนะ อ่ะนี่เราดึงจากเชือกอยู่ตรงนี้นะ นี่เลยครับ ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะครับ แต่เชือกจะอยู่ตรงนี้ ดึงปึ้มขึ้นมา นี่ก็ลง สังเกตปะเรียบเลยนะครับ และมีจุดหนึ่งอยากให้ดูก็คือสมมติถ้าเราไปแคมปิ้งหรือว่าไปลุย outdoor เราสามารถนอนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปด้านท้ายกับผมกัน อ่ะโอเค เราดึงจากตรงนี้นะครับ เราก็เปิดนี่มาเลย ดูนี่ครับ นี่ และอ่ะผมขออนุญาตถอดรองเท้าแล้วกันนะครับ เพื่อความสะอาดด้วยแล้วกัน อ่ะวิ่งขึ้นไป เนี่ยครับ เราก็สามารถเนี่ยแทบจะนอนได้เลยนะครับ เนี่ยคือเราเอนไปสุดเนี่ย โอ้โห เนี่ยพื้นที่เหลือเฟือเลยอ่ะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ด้วยก็ได้ เพื่อให้ดูว่ามันเป็นยังไงโดยประมาณ นี่มีไฟ ambient ให้ด้วยนะซันรูฟก็มีให้ แต่มีแค่ถึงฝั่งคนขับเท่านั้นนะ แถวด้านหลังจะมาไม่ถึงแต่เนี่ยครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ แต่ถ้าจะนอนล่ะ มันอาจจะแบบยืดออกมานิดนึงมั้งอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่ะโอเค โอเค มันก็จะประมาณนี้ปะเออ ใช่ โดยประมาณเท้าอาจจะยืดออกมานิดนึง แต่ก็โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะ และสุดท้ายคือด้านข้างตรงนี้จะมีช่องไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ด้วย ถ้าเราพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆนะ คันนี้มีให้ครบครับ Blind Spot กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบช่วยต่อระบบเตือนออกนอกเลนอยู่ในเลนคือมีครบหมดเลย พวกนี้ถือว่ามั่นใจได้ครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของตัวแท้งสามร้อย ไฮบริดคันนี้ ข้อที่สามก็คือพละกำลังอย่างที่บอกไว้ว่าคันนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบแปรผัน แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อย ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ส่วนตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร อันนี้จะเป็นตัวเลขแยกนะครับ เราไม่สามารถนำตัวเลขแรงม้าแล้วก็แรงบิดจากเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์มารวมกันได้นะครับ อันนั้นคือต้องรอจากตัวเลข Official กันอีกทีถ้ามีนะฮะ และถ้าเราพูดถึงไฮบริดแล้วโดยปกติทั่วไปก็คือ ถ้าเราเปรียบเทียบก็คือจะเป็นรถญี่ปุ่นแล้วก็รถจีนเนาะอ่ะง่ายๆเลย คือรถญี่ปุ่นอะถ้าเป็นไฮบริดอะคือมันจะเน้นประหยัด แต่ถ้าเป็นรถจีนหรือว่าโดยเฉพาะของ Great Wall Motor มันอาจจะไม่ได้เน้นประหยัดมากนัก แต่ว่ามันจะเน้นในเรื่องของพละกำลัง หรือเอาง่ายๆครับก็คือเน้นความแรงนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณดูแล้วรถขนาดของ Great Wall Motor ที่เป็นแบบไฮบริดอ่ะคือมันจะแรงแน่นอน แต่ส่วนอัตราสิ้นเปลืองอันนี้คือเราจะต้องรอทดลองขับกันอีกทีเนาะว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราเอาตัวเลขแบบคาดการณ์เล่นๆละกัน คือจากตัวแทงห้าร้อยอ่ะคือนั้นอ่ะมันมีความแตกต่างอยู่ในเรื่องของตัว body ในเรื่องของน้ำหนักตัวรถด้วย แต่ตอนนั้นอ่ะผมได้อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับ อันนี้อาจจะเพิ่มมานิดนึง เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันอาจจะไม่ได้หนักเท่าตัวแทงห้าร้อยนั่นเอง แต่นี่ขอย้ำว่าเป็นการคาดการณ์หรือว่าเป็นข้อสังเกตเท่านั้นนะครับ และข้อที่ สี่ ก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ อันนี้คือแค่เอาตัวอย่างจากตัวแท้งห้าร้อยมาเป็นไอเดียละกัน หรือว่าเป็นข้อสังเกตนะครับ คือถ้าคุณเปรียบเทียบตัวแท้งห้าร้อยแล้วอ่ะ คือเขาให้มา preview นะครับ ช่วงเดือนมีนาคมหรือว่าเดือนที่ สาม นั่นเอง แต่ว่าตอนที่เราได้ทดลองขับจริงๆอ่ะ มันจะเป็นช่วงเดือนกันยายนหรือว่าเดือนที่ เก้า ซึ่งอันเนี้ยเรารอมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนได้ ปัญหาหลักๆก็อย่างที่แจ้งไว้ก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์ เขาพยายามเช็คแล้วก็จูนเพื่อได้มีความสมบูรณ์แบบนะครับ เผื่อจะได้เวลาเอารถออกมาแล้วจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนั้นก็เป็นข้อที่ดีเหมือนกันก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ผมไม่ได้บอกว่าคันนี้จะมีปัญหานะ แต่แค่เป็นข้อสังเกตเฉยๆว่าให้รอตอนที่เราอ่ะมีโอกาสได้ test drive หรือว่ามีโอกาสได้ทดลองขับก่อนก่อนที่เราอ่ะจะตัดสินใจ เพราะว่าอันนั้นอ่ะมันจะมั่นใจมากกว่าว่าระยะเวลาสมมติถ้าเราจองเราจะได้รถประมาณไหน สมมติเราอาจจะจองเลย แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาทางใดก็ตาม ก็อาจจะต้องรอหรือว่าลากยาวไปนานกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ขอย้ำว่าเป็นข้อสังเกตว่าให้รอตัวแท้งสามร้อยเนี่ยได้ลงบนถนนให้ได้มีโอกาส test drive หรือได้ลองขับก่อนก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ แล้วก็เข้าสู่ข้อที่ ห้า ก็คือราคาคิดว่าราคาของตัวแท้งสามร้อย Hybrid คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ขอบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลยนะ จากที่ได้ดูในเรื่องของภายนอกภายในออปชันต่างๆ การใช้งานต่างๆ เบื้องต้นนะ ถือว่าโอเคเลย ถ้าเอาราคานะครับ ใจจริงอะส่วนตัวผมอยากให้อยู่ประมาณแบบล้านสามถึงล้านห้าแต่อาจจะเป็นไปได้ยากอยู่พอสมควรก็มีปัจจัยมากมาย ถ้าเราเอาแบบราคาจริงๆแล้วอะที่คิดนะ ที่เป็นไปได้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดหรือว่าล้านแปดก็ได้ อันนี้ก็คือต้องรอกันอีกที ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกว่ารอตัวแทงห้าร้อยเปิดตัวมาก่อนแล้วค่อยมาดูราคา เพราะว่ามันจะเบสกันได้ แต่เนื่องจากคันนี้ตัวแทงสามร้อยแล้วก็ตัวแทงห้าร้อยอ่ะเปิดวันเดียวกัน เปิดเผยราคาวันเดียวกันเลยก็ไม่สามารถนั่นเองครับ และถ้าใครอยากจะทราบราคาของคันนี้ให้รอวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ทั้งตัวแท้งสามร้อยแล้วก็ตัวแท้งห้าร้อยเราจะทราบราคาในวันนั้นครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับแท้งสามร้อย Hybrid ชอบหรือว่าไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์สามารถพูดคุยกันได้นะครับ พวกเราก็มีสื่อหลากหลายช่องทางที่ทอมมี่บอกไว้นะครับ แต่หลักๆ ถ้าเราจะพูดคุยกันก็ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์นะครับ ก็เข้าไปที่ Messenger หรือว่าไปที่คอมเมนต์ก็ได้ครับ ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันได้ครับ หรือว่าในขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมนะอยากจะดูเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะดูอีกครั้งหนึ่งที่ผมรีวิวไว้ก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ